ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคุณป๋อมแปม ขอบคุณสองล้านดวงตานะคะท่านผู้ชม นี่ก็สามตัวเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นี่คือเจ้าตัวเล็กนะคะ ส่วนพวกนั้นตุยหมดเลยนะคะท่านผู้ชมนี่คือเทาๆนะคะท่านผู้ชม มีเยอะกว่านี้แต่ตุยนะคะท่านผู้ชม กำลัง คุณสวรรค์บ้านนา สวัสดีคุณปุยฝ้ายคุณป๋อมแปม คุณสวรรค์บ้านนาบอกมีสามตัวนะคะท่านผู้ชม อ่านะคะ ทำอะไรอยู่คะ กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่นะคะ ตั้งไลฟ์ไว้ดูน้องแมวนะคะท่านผู้ชมเราก็จะไป เก็บผ้าอีกนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามาให้ท่านผู้ชมดูน้องแมวมาไลฟ์ก่อนนะคะนี่จ้า น่า น่านอนแล้วนะคะท่านผู้ชม อ่าเจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กที่ตัวเองอยู่ที่ไหนรู้เสียงเขาเปิดทีวีดังนะคะท่านผู้ชมต้องปิดเสียง ขอบคุณคุณสวรรค์บ้านนาขอบคุณคุณป๋อมแปมนะคะที่เข้ามารับชมนะคะท่านผู้ชม คอมเมนต์ก็จะขึ้นที่อีกเครื่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเครื่องนี้ไม่ขึ้นนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคุณสวรรค์บ้านนาก็ให้ สู้ๆมานะคะขอบคุณมากค่ะคุณสวรรค์บ้านนา ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณคุณเหมียวเมืองย่านะคะขอบคุณคุณป๋อมแปม ที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณคุณนาเดีย พงศธรนะคะท่านผู้ชมขอบคุณคุณแอนแอนนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะหมิวเมืองย่าก็ให้ เหรียญทองมานะคะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ดูน้องบิวตี้จะทำยังไงท่านผู้ชมมาดู จะหาอะไรเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> บิวตี้หาอะไร บิวตี้หาอะไร หาอะไรคะอ่านั่นนั่นนั่น หาอะไรคะ